สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมช่องเดิมคนเดิมนะคะวันนี้ผมมาเล่นเกม Roblox คนเดียวนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีคนมาเล่นด้วย เราจะไปเริ่มเล่นกันตอนนี้เลยแล้วกันล่ะนะแต่ map นี้เป็น map ที่ค่อนข้างจะมืดและมีทางออกให้ด้วย เป็นอะไรที่แปลกมาก แล้ววันนี้ผมมาเล่นคนเดียว แล้วผมไม่บอกชื่อ map หรอก เดี๋ยวผมจะไปเฉลยในคลิปถัดไป งั้นเราไปเริ่มเกมกันเลย มันมืดมากเลยนะผมมองไม่เห็นเลยนี่มันเชี่ยมันนักเก็ตไก่นี่หว่า แต่ หุยเชี่ยอะไรวะน่ะบนลอยฟ้า อุ้ยอะไรวะน่ะก้อนหินมันเหมือนเป็นบล็อกล่องหนอะไรเนี่ย อ๋อ น่าจะเป็นที่ถ่ายรูปคุยนั่งหลายๆคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้อีกแล้วผมไปถ่ายรูปกับเพื่อนด้วยแล้วกันแล้วนะ ต้องดูว่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่าแล้วอ๋ออะไรอะ อ๋อแดดดี้โวมาไง เปิดไฟเลยมันมืดเกินไปต้องเปิดแบบนี้แหละ จะมองเห็นขึ้นเยอะเลย เราจะลองปีนดูนะบนไดนี้ ปีนขึ้นไป โอเคตก ได้ไงวะ ลองปีน ใหม่ดิ ค่อยๆปีน อย่างความสุด อีกอยู่ตกได้ยังไงใครมันแกล้งกูวะ อะไรวะน่ะ อ๋อนี่ไงออบบี้ มันมืดมากเรามองไม่ค่อยเห็นเลย ตกชัวร์ไม่ต้องเดา โอเค ตรงนี้มีสายเหมือนสายอะไรก็ไม่รู้มาไหว้ไว้เราเปิดไฟดูดิ โคตรมืดเลยเกมนี้โอ้โห อะไรวะน่ะ โอ้ยขยายหน้าจอโอ้ยเยอะ นี่เป็นไงเล่นสเก็ตบอร์ดลบหลู่จัดนี่ลบหลู่เลยลบหลู่เลย นี่ drift ขั้นเทพนี่ drift ขั้นเทพเป็นไงเป็นไง นี่สังโคเวสีอะไรไม่กลัวมีที่ drift เป็นไงคือเกมนี้มันเข้ามาแล้วมีอะไรเต็มตัวเลยก็ไม่รู้มันให้อะไรมาไม่รู้นะครับ เลยผมลองเอาออกมาเล่นดู เลยผมจัดของ นี่เป็นไงโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหสเก็ตบอร์ดโอ้โห โอ้โหโอ้โห เป็นไงนี่เล่นสเก็ตบอร์ดโคตร โคตรโคตรโคตรอันตรายโอ้ยออกก่อน มันวินหัวแล้วนะ โอ้โหนักเก็ตไก่นักเก็ตปลานักเก็ตปลาไว้ เราไปเดินกันดูก่อนเลยโอ้ยต้นไม้ปีนได้ปะโอ้ปีนไม่ได้อดเป็นลิงเลย งั้นกูขี้เกียจ obby เลยกูจะ เออ ลูกบอลฟ้า ตลกปะเนี่ย ที่นี่มันดูอุ้ย ที่ถ่ายรูปอีกแล้วเหรออะไรวะเนี่ยโคตรไฟ โอ้โย โย โยไฟมันหันตามมุมที่เรามองเนี่ย ฮะ เกิดอะไรขึ้น ตรงนี้คืออะไรเนี่ย ลองปีนขึ้นไปดู บ่อน้ำแล้วก็มีป๊อปปี้เหรอ เป็นบ่อน้ำว่าน่าว่ายจัง ขอหยิบของก่อน นี่ rocket โดโย เล่น rocket บ่อยใน map ต่อสู้นี่ใช้โคตรเป็น อุ้ยแล้วเนี่ยปืน อุ้ย Bloxy Cola คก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  ถ้าเกิดตกใจว่าเสียงมันไม่มีแต่เสียงผมพอดีผมปิดเสียงไว้ผมขี้เกียจเปิดเสียงแม่งเสียงแม่งโคตรดัง เอาอะไรดีวะปืนไม่เอา ระเบิดระเบิดระเบิดเลยระเบิดเลยเอาระเบิดกิ่งโอ้ย ตูม เฮ้ยเสาอะไรวะเนี่ย ยังลองปีนขึ้นไปดูก่อนโคตรมืดเลย ไฟฉายหน่อยค่อยสว่างขึ้นหน่อย นั่นบนจะมีอะไรวะ มีผีเหรอ คุยด้านบนอาจจะมีผี โอ้โหไม่มีอะไรเลยมีแต่กุญแจตรงนี้หนึ่งอันแล้วก็มีอะไรไม่รู้แผ่นเขียว มาทำอะไรได้วะก็ไม่เห็นมีอะไรเลย โย่เปิดบ้าน เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้ด้านในบ้านก็ค่อนข้างจะ แหลก ก็เป็นบ้านโง่ๆที่เปิดประตูไม่ได้ ระเบิดบ้านเลยอ่ะ TNT กระเด็น ว้า หรือว่าเราต้องใช้กุญแจด้านบนเมื่อกี้ที่เราไปเห็นมาเมื่อกี้ ต้องปีนขึ้นไปดูก่อน มืดอุ้ยโน่นอะแสงสว่าง ติดอะไรวะ ติด แล้วน่ะ อ๋อ โอเคกุญแจ เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ แย่จัง โอ้ย ไม่เห็นมีอะไรเข้าตัวเลย โอ้ประตูเปิด แหลก ในบ้านมีอะไรเนี่ยมีไฟ สว่าง สว่างมาก เตียงนอนโอ้เอาละเอา เนี่ยเอา โอ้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 นอน ตืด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  ตืดตืดตืด ตืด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 โอ้ไม่ใช่เวลามันเล่นนี้โอ้โหระเบิด โอ้ในห้องนี้มีแผ่นปริศนา กับเป็นแท่นปริศนาที่แปลกมาก แล้วก็มีเหมือนเตา แล้วก็ท่ออะไรก็ไม่รู้ อู้แผ่นเก็บไว้ก่อนละกันเดี๋ยวเบิร์มีของ แล้วนี่มันอะไรวะเนี่ยตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยส่องไฟหน้าเลยตาบอดแน่ผี บอลยักษ์ โอ้ยบอลยักษ์ บอลยักษ์อุ้ยอะไรวะเนี่ย ปืน ปืนปืน เอ้ยบ้าน บ้านหลังนี้อุ้ยมีเลือด ผีโอ้ โคตรโคตรโคตรกราฟโคตรภาพอะ เอาเนี่ย PNG จัด จีจี้ล่างทวิตเต็ดตลกปะเนี่ย คือมึงจะใส่มาทำไมกูระเบิดบ้านนี้ทิ้งแม่งมันทำกูตกใจสะดุ้งแม่งเกือบตาย มีอะไรอีกไหมเนี่ยในบ้านในที่นี้ นอกจากที่กูจะขึ้นไปบนนั้นนะ กูอยากขึ้นไปบนนั้นมากเลยอะแต่ก่อนที่กูจะขึ้นไปกูต้องหาทางขึ้นให้ได้ก่อนตอนเนี้ย คือกูต้องปีนต้นไม้ ปีนเลยปีนเลยปีน กูเข้าไปอยู่ในต้นไม้ สงสัยกูต้องเอาปีนแล้วแหละ โอ้ยเสียงกู <coughs> โอเคเรามาปีนกันเลย กูค้างอะจืบอะจืบ อะจืบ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  อะจืบอะจืบ โอเค เข้าไปอยู่ในใบไม้ โอเค ได้เย่ นาง ผีเสื้อนางฟ้า นางฟ้ากูขึ้นมาหานางฟ้านะ ตลกปะเนี่ย มีอะไรให้สำรวจอีกปะ นอกจากไอ้พวกนักเก็ตไก่เต็มไปหมดเลย มีอะไรอีกไหมเนี่ย โอ้นี่อะไรเนี่ย มันคืออะไรอู้ what?